ทุกคำบ่นว่า คือความปรารถนาดี ใช้ความเมตตาปราณี คอยชี้หนทางเดินให้ ร้อยเหนื่อยพันหนัก กลั่นเป็นรักและห่วงใย เพื่อทำหน้าที่ยิ่งใหญ่ เป็นคนผู้ให้วิชา ทุ่มเทเพื่อศิษย์จากจิตวิญญาณของครู แสนเพียรเพื่อการเรียนรู้ ยังสู้ยังส่งเรื่อยมา ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที ความภูมิใจมิได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่
ค่ะวันนี้ดิฉันจะมาพูดถึงเรื่องบทบาทหน้าที่ของครูนะคะ ครูจะต้องมีหน้าที่บทบาทที่สำคัญ หรือว่าตัวเราต้องเป็นแบบอย่างที่ดีของเด็ก ต้องมีระเบียบวินัย ต้องมีความรับผิดชอบ และต้องคอยศึกษาหาความรู้เพื่อมาพัฒนาให้กับเด็กในศูนย์ของเรา คอยสร้างเสริมให้เด็กมีจินตนาการความคิดสร้างสรรค์อยู่สม่ำเสมอ จัดการเรียนการสอนที่เหมาะสมให้กับเด็กตามวัยของเด็ก และต้อง รักเด็กด้วยค่ะ และก็รู้จัก นิสัยของเด็กว่าเด็กคนไหนเป็นยังไง และเอามาปรับปรุงแก้ไขยังไง ให้เหมาะสมตามวัยค่ะ ขอบคุณค่ะ
กับผู้ปกครอง แล้วก็ คัดกรองเด็กว่าถ้าเด็กป่วยพกยามาด้วยก็ สนทนาซักถามกับเขาว่าทานยาไปตั้งแต่กี่โมงแล้วก็นับเวลาไปถึงกี่โมงแล้วเสร็จแล้วจากนั้นก็ถ้าเด็กไม่ได้รับประทานอาหารมาก็ ป้อนข้าวเด็ก แล้วก็พาเด็กไปเข้าห้องน้ำจากนั้นก็ทำกิจกรรม เข้าแถวเคารพธงชาติเข้าห้องก็คือตรวจสุขภาพอีกรอบหนึ่งตรวจร่างกาย ทุกอย่าง แล้วก็เช็คชื่อเด็กว่าใครขาดเรียนมาเรียนแล้วก็ประสานกับผู้ปกครองว่าเด็กป่วยไม่มาเรียนเพราะสาเหตุอะไร จากนั้นก็เข้าสู่กิจกรรมประจำวัน กิจกรรมเคลื่อนไหวจังหวะ เสริมประสบการณ์กิจกรรมสร้างสรรค์กิจกรรมกลางแจ้งจากนั้นตอนกลางวันก็ตรวจสุขภาพอีกรอบหนึ่งว่า กรณีที่เด็กป่วยเราก็ต้องแยกเด็กนอน ถ้าเด็กยังป่วยอยู่ ก็ โทรแจ้งให้ผู้ปกครองมารับกลับบ้านค่ะ
ค่ะแค่นี้นะคะ ค่ะสำหรับหน้าที่บทบาทของครูในศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณคุณครูสมพรมากค่ะ ดีค่ะ
คุณมีความคิดเห็นยังไงกับบทบาทหน้าที่ของครูคะ ค่ะ จากบทบาทหน้าที่ของครูนะคะ ในความคิดของครูก็ประพฤติตนให้เป็นแบบอย่างที่ดีแก่เด็กนะคะ แล้วก็มีวินัยในตนเอง มีความรับผิดชอบในหน้าที่การงานของตนเองค่ะ ไม่เป็นปฏิปักษ์ต่อความคิดของเด็กทั้งในด้านร่างกายอารมณ์สังคมและสติปัญญา แล้วก็คอยอบรมสั่งสอนให้เด็กอยู่ในระเบียบวินัยค่ะ จัดกิจกรรมการเรียนการสอน ของเด็กตามความสนใจและตาม แผนที่เราเขียนไว้ค่ะ แล้วก็มีการแสวงหาความรู้ให้กับตนเองอยู่เสมอค่ะ
ค่ะ จากที่ครูอูได้กล่าวมานะคะ เราก็จะเห็นว่าบทบาทหน้าที่ของครูนะคะ คือเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเด็ก แล้วก็มีความรับผิดชอบในหน้าที่คอยดูแลเอาใจใส่เด็ก คอยจัดกิจกรรมการเรียนการสอนนะคะ แล้วก็ไม่เป็นปฏิปักษ์แก่ความคิดของเด็กนะคะ ดิฉันขอจบการขอสัมภาษณ์เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ไม่ได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ทุกคนคือศิษย์ ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู ไม่ต้องให้ครูก็ได้ รู้ถูกรู้ผิดมีชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่เพื่อเป็นแรงใจให้ครู